ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัชดลนสุวรรณทางหน้าจอ Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับแน่นอนครับว่าเรายังคงกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับซึ่งตอนนี้นะฮะบอกเลยครับว่าเรียกว่าโค้งสุดท้ายกันแล้วนะฮะในส่วนของการโหวตประเภทรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวบันเทิงร้อนๆรออยู่แล้วครับในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันก่อนเลยฮะ
สำหรับคมบันเทิงคลิปนี้นะฮะขอพาไปทำความรู้จักหวานใจของนักร้องหนุ่มแบงค์ปรีติหรือว่าแบงค์วงแคลชนั่นเองครับที่โลกออนไลน์นั้นต่างฮือฮาหลังน้อยคนครับที่รู้ว่าทั้งคู่นั้นได้ดูใจกันมานานกว่า สี่ ปีแล้ว สาวกุ๊กกิ๊กมรกตเป็นใครวันนี้ไปทำความรู้จักกันดีกว่าครับสำหรับสาวกุ๊กกิ๊กมรกตนั้นนะฮะมีชื่อจริงว่ามรกตพูนผลครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับและก่อนที่จะโลดแล่นในวงการบันเทิงและก็เป็นนางเอกนั้นนะครับนอกจากนี้นะฮะสาวกุ๊กกิ๊กนั้นยังเคยประกวด Miss Thailand Universe ปี สองพันสิบ อีกด้วยครับและสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของสาวกุ๊กกิ๊กมรกตนั้นนะครับได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการกับบทบาทนางเอกในเรื่องคู่ซี้ผีมือปราบครับซึ่งประกบคู่กับท็อปสตาร์อย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนั่นเองครับจนขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่สุดฮอตของช่อง Workpoint ในตอนนั้นและปัจจุบันครับแม้ว่าจะห่างหายไปจากการแสดงครับแต่สาวกุ๊กกิ๊กก็ยังคงอัปเดตชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ผ่านทางโลกโซเชียลให้แฟนๆนั้นได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับจนกระทั่งล่าสุดฮะหลายคนนั้นแอบสงสัยว่ากุ๊กกิ๊กมรกตนี่แหละอาจจะเป็นว่าที่เจ้าสาวของศิลปินดังอย่างแบงค์วงแคลชครับเนื่องจากนักร้องหนุ่มนั้นได้โพสต์รูปแหวนแต่งงานก่อนที่เพื่อนสนิทอย่างนานาราบิน่านั้นจะมาแซวว่าแบงค์กดติดตามแค่สาวกุ๊กกิ๊กเพียงคนเดียวจนทำให้หลายคนนั้นจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างมากครับและทางนี้นะฮะทุกคนนั้นสามารถเข้าไปกดติดตามอัปเดตผลงานใหม่ๆตลอดจนไลฟ์สไตล์และก็เรื่องราวความรักของสาวกุ๊กกิ๊กมรกตกันได้ที่ ไอ จี ของเธอที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้ครับ เรียกได้ว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะฮะสำหรับสาวกุ๊กกิ๊กมรกต
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาสองโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับผมของพระเอกหนุ่มคนนี้ครับจากแดนมังกรนั่นคือติงอวี่ซีนั่นเองครับที่มาให้สัมภาษณ์กับสื่อคมชัดลึกบันเทิงของเรานะฮะแบบจัดเต็มรวมถึง skill ภาษาไทยแบบน่ารักคนไหนเนี่ยได้ฟังแล้วเชื่อว่าจะต้องตกหลุมรักแน่นอนครับไปกันเลยฮะ
สวัสดีครับแฟนๆของชาละพงชีติงยูซี
这次来参加泰国粉丝见面会感觉如何呢？
很期待，然后也能切身感受到大家的热情，大家可以期待一下，然后会有一些不一样的造型
啊，
给大家看到。该不会是奥特玩家，right? The second is I love go to Saduai, right?
เขาบอกว่าต้องเป็นสองประโยคนี้แน่เลย
Yeah.
Yes.
I have to do my homework.
เพราะว่าเขาทำการบ้านมาแล้ว
One more please.
Uh, one more. Uh, I love I love go to Saduai. Uh, and the second is uh, out one job.
ต้องต้องมี accent ต้องแบบต้องมีแบบว่า inner ค่ะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อ๋อเขาโชว์
Out one job, right? Out one job.
โอ้เธอหวานเจี๊ยบจะคู่ๆแต่โอ้เธอ
Out one job.
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับเป็นปลื้มใจกับหนุ่มลำเพลินวงศกรครับที่ล่าสุดเนี่ยได้คำตอบแล้วนะฮะหลังรอคำตอบมานานร่วม เจ็ด ปีครับผมกับการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับผมกับสายงานเพลงจากแกรมมี่นั่นเองฮะว่าใครนั้นเป็นคนผลักดันที่แท้ครับเป็นคนคนนี้ฮะ
รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ อันดับแรกเลยได้ร้องเพลงคู่กับศิลปินไอดอลของเราที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราอยู่ค่ายเดียวกันรู้จักสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งนาน แต่วันที่ผมประสบความสำเร็จแล้วเขากลับไม่อยู่ไม่บอกว่าเขาเป็นใครอะไรแบบนี้แต่คำที่ผมคำที่หลวงครูสลาพูดออกมาวันนี้ทำให้ผม ตอนนั้นผมไม่ได้ยินอะไรเลย แกพูดว่าแบบตอนที่แกเอ่อครูสลาพูดอะตอนวินาทีนั้นคือผมหูผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะคือแบบมันมันอึ้งอยู่ในตอนนั้น แบบคนที่เราตามหามานั่งอยู่ต่อหน้า ตลอดเจ็ดปีแล้วผมก็ได้คำตอบ ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกประทับใจ ปลื้มใจ ปลื้มใจที่ได้รับโอกาสนี้ แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังได้รับโอกาสนั้นอยู่เหมือนเดิม
และสำหรับแฟนๆของลำเพลินนะครับก็สามารถส่งกำลังใจกันได้นะฮะให้กับหนุ่มคนนี้นะครับผมไปคว้ารางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประเภทขวัญใจมหาชนนั่นเองครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะฮะในส่วนของการโหวตรางวัลนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่โหวตก็สามารถโหวตกันได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้ฮะและเช่นเคยครับก่อนจากกันวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ